การนี้เป็นต้นไปเป็นการฟังพระธรรมเทศนาในทางพุทธศาสนาอันพระธรรมวิในคําสอนของประพุติเจ้านั้นต้องอาศัยการปฏิบัติเมื่อเราเรียนรู้จดจำได้ธรรมะคําสองแล้วต้องนำมาปฏิบัติบูบชา ได้แก่การนั่งสมาธิภาวานาไหว้พระสวดมนต์ให้ได้ทุกๆุคืนการไหว้พระสวดมนต์นี้เป็นการดลึกถึงคนระพุทธิา้าคนพระธรรมคนพระอริยสงสาวกอันการภาวนานั้นเป็นการรวมจิตรวมใจของเราเข้ามาภายในโดยเฉพาะ ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกทุกคืนนั้นให้พากันกราบพระไหว้พระทำวัดเช้าเย็นแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธิภาวนานั้นท่านให้บริกรรมคำว่าพุทโธพุทโธเน เป็นชื่อเป็นพระนามของรพ,พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นเป็นเจ้าเป็นใหญ่ในการละกิเลสพร้อมทางวาสนาคนเราธรรมดาสามัญทั่วไปกิเลสความโกรธความโลภความหลงนั้นเป็นใหญ่อยู่ในใจของคนเราแต่พระพุทธเจ้าของเรานั้นนับตั้งแต่พระองค์ นั่งภาวนาใต้ล้มไม้โปรพระองค์ตัดกิเลสลาคะโทสะโมหะในคืนเดือนหกเป็นนั้นเด็ดขาดลงไปนี่ว่าตรัสลูพระอนุตตรสัมมาสัมพธิยานเป็นพระสาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นในโลกแล้วแม่พระองค์ท่าน ได้ตรัสลูเป็นพระพุทธเจ้ลาละกิเลสลาคะโทสะโมหะหมดแล้วพร้อมทางวาสนาพระองค์ก็ยังมีเมตตาเมกลุณาสงสารเมมุทิตาปลอยยินดีเมอุเบกขาจิตจึงได้โปรดพระธรรมวิในสัตธุศาสนาคำสอนของพระองค์ไว้ ที่พระองค์ทรงตัดกันแรกให้ชื่อว่าปฐมเทศสนาสอนปัญจวัคคีลือศีทั้งห้าในเมืองพาลานาสีที่โยอาศัยของปัญจวัคคีลือศีทั้งห้าพระองค์ทรงตัดสอนไว้ว่า <c oughs> อันความรักความชัง เป็นของมีประจำอยู่ในใจมนุษย์คนเราทั่วไปผู้ใดเล่าหลงไหลไปกับความรักและความชังเจตใจไม่เป็นกลางไม่เป็นมัชชิมาย่อมเป็นทุกข์ใจญพระองค์สอนว่าให้ทำใจเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวรวมจิตใจเข้าไปภายในเมื่อเวลาความรักเกิดขึ้น ความชังเกิดขึ้นที่ว่าการมาสูขันลิกานุโยกอัตกิลมัฐานุโยกนั่นกระทบมากระเตือนตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ภาวนาพุทโธไว้ในใจเอาจิตใจให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวดีใจมาก็ให้รู้เท่าทันเสียออกเสียใจเกิดขึ้นก็ให้รู้เท่าทัน ทำใจให้อยู่เป็นกลางคือว่ากลางจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราทุกคนเจตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราทุกคนนี่แหละถ้าผู้ใดมาตั้งและรวมลงไปเจตใจดวงผู้รู้นี่มีโยในกายในจิตคนเราทุกทุกคนคนคนหนึ่งก็มีจิตใจดวงนี้ครองอยู่ในร่างกายนี่ จึงยืนเดินนั่งนอนไปมาในที่ใดๆได้เนี่แหละเมื่อเราภาวนารวมจิตรวมใจให้ทวนกระแสจิตใจของตนเข้ามาภายในมาหยุดอยู่ที่จิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ดวงจิตดวงใจที่มีความรู้อยู่นี้ไม่ใช่ว่ามาจากที่ไหนหากมีอยู่ในใจของคนเราทุกๆุกคนแล้ว แต่เราไม่รู้จักที่ตั้งที่รวมจึงคิดไปหมายไปตามสังขารมานกิเลสมานอันเป็นสิ่งภายนอกที่จะมายั่วยุให้จิตใจคนเราลุ่มหลงนั้นจึงได้หลงไหลไปตามอารมณ์นั่นนไม่ได้ทวนกระแสะเข้ามาภายในจิตใจของตนเองว่าดวงจิตผู้รู้ของเรานั้นอยู่ภายใน ไม่ว่าอะไรอะไรเกิดขึ้นจิตใจดวงผู้รู้นี้เป็นผู้รับรู้รับเห็นอย่างการฟังเสียงการฟังธรรมเมื่อเสียงนั้นดังขึ้นแสดงธรรมเกิดขึ้นก็จิตใจดวงผู้รู้นี่แหละเป็นผู้รับรู้รับรู้ว่าท่านชี้แจงแสดงให้ทำจิตทำใจอย่างไร เจตใจดวงผู้รู้นี่อยู่กับที่ไม่ได้ไปที่ไหนมีอยู่ภายในนับตั้งแต่เราทุกคนมาเกิดมาปฏิสนธิวิญญาณในท้องแม่เจตใจดวงผู้รู้อันนี้ก็คลองเอาซึ่งรูประขันได้แก่ขาสองแขนสองสีสษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี่เป็นก้อนพระธรรม คือรูปประธรรมรูปปาทธรรมตัวตนคนเหล่านี้ก็นี่แหละให้เราดูรูปปาะรรนี้รูปปาทธรรมนี้มีความเกิดขึ้นแล้วก็เจริญขึ้นโดยลดําดับเมื่อเจริญหมดขีดแล้วก็แสดงความแก่ความชราความชํารุดชุดโทมเป็นธรรมดาของสังขารทั้งหลาย ธรรมดาสังขารทั้งหลายนี้มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนปัญจวทีฤาษีตังห้าให้เห็นว่าโลกนามกายใจตัวตนคนเหล่านี้มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมแสดงถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเรียกว,ว่าอนิจยังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์ อนัตาคือไม่ใช่ตัวตนของเราของเขาเป็นธาตุโลกของโลกตังหากเจ็ดใจให้รู้เท่าทันเมื่อเวลาไม่สบายเกิดขึ้นมีความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่ายึดว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยให้ถือว่าถ้าดินเขาไม่สบายช่างมันเถิดจิตใจอย่าไปยึดถือ ธาตุน้ำเขาไม่สบายช่างมันเถิดอย่าได้ไปยึดถือธาตุไฟธาตุลมเขาไม่สบายช่างมันเถิดจิตใจผู้รู้ภาวนาพุทโธอยู่ไม่ให้ไปที่อื่นตามรู้ตามเห็นว่าโลกเหล่านี้ไม่ว่าโลกภายในกายใจของคนสัตว์ก็ตามตลอดจนตอนดินฟ้าอากาศ ดวงพระอาทิตย์พระจันทร์สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นนามเป็นตัวตนสัตว์บุคคลแล้วย่อมแสดงถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนเป็นทุกเป็น,นนาตาเต็มไปหมดเจตใจผู้ภาวนาพุทธโธรวมจิตรวมใจให้มาหยุดโย่ในหัวใจดวงที่มีความรู้อยู่ในปัจจุบันนี้ เมื่อมารวมมาหยุดโย่ในขณะปัจจุบันนี้ได้เจตใจนี่แหละจะเข้าใจเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงจริงเกิดขึ้นแล้วก็แก่ชลาไปความแก่ชลานั้นมันเป็นไปเองเราจะรู้ไม่รู้ก็ตามเมื่อเกิดตั้งขึ้นมาแล้วความแก่ชลามันก็เลื่อนไปเป็นไป อันความเจ็บไข้ได้ป่วยในรูปร่างกายของคนเหล่านี้ใครๆก็ไม่ต้องการแต่ว่าถึงเวลาแล้วมันก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาอย่างนี้เมื่อจิตใจของผู้ภาวนาพุทธโธให้โยในตัวในใจได้ดีแล้วจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแก่เราก็ถึงความไม่เพียงเหมือนกัน มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอทุกเวลาไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในชื่อในเสียงในเราในของของเราเพราะสิ่งทั้งหลายนั้นเขาไม่หยุดโยให้เราเลยเขาเปลี่ยนแปลงไปมีความแกช่ชราความแกช่ชราหนีไม่พน้นเรอว่าเรามีความแก่ชราเป็นธรรมดาหนีให้พ้นไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาหนีไม่พน้นผลที่สุดเมื่อแกชลาหรือไม่แก่ชลาก็จะถึงซึ่งความตายหนีไม่พน้นหลบเลกไปที่ไหนไม่พน้นเมื่อเป็นเช่นนี้ทางที่จะพ้นออกจากทุกภัยในวัฏสงสารนั้น จะต้องรวมจิตรวมใจดวงจิตดวงใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหนในเวลานี้ให้รวมกำลังเข้ามาภายในนี้ให้จิตใจดวงนี้แนว่วแน,วแน,วแนว่มั่นคงไม่ลหลงไหลไปตามลูกที่ผ่านทางตาไม่ให้ลหลงไหลไปตามเสียงที่ผ่านทางหูไม่ให้ลหลงไหลไปตามกลิ่นเหม็นหอมทางจมูก ไม่ให้ลหลงไหลไปตามตามรสอาหารการบริโภคเย็ยนร้อนอ่อนแข็งกระทบร่างกายท่านก็ไม่ให้ลหลงไหลไปท่านให้อยู่คือให้หยุดให้อยู่ให้รู้อยู่ในจิตใจของตนให้ได้ทุกเวลาและทุกลมหายใจเข้าหายใจออกจิตใจของเราให้แน่วแน่อยู่ในคุณพระพุทธเจ้า คนประพุทธิจ้าคือองค์พุทธองค์พุทโธองค์พุทธพุทโธได้แก่ดวงจิตดวงใจของเราทุกคนที่มีความรู้อยู่ดวงจิตที่มีความรู้อยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้มีอยู่เดี๋ยวนี้ให้เรารวมจิตรวมใจอันนี้เข้ามาภายในทุกๆุกคืนก่อนจะหลับจะนอน ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวน,นาให้ได้อย่างนี้ทุกวันทุกคืนจิตใจของเราที่ร้อนด้วยกีเลสความโกรธความโลภความหลงอันใดอันหนึ่งที่มันมีอยู่ในจิตใจของเราก็จะค่อยเบาไปบางไปหมดไปสิ้นไปเพราะเราภาวน,นาอยู่ตั้งใจอยู่เพื่อจะละจะถอนจะปล่อยจะวาง ไม่ให้ใจิตใจไปยึดมัน่นถือมั่นในที่ทั้งปวงเกินไปทำใจของเราให้มีความองอาจกล้าหาญสามารถอาถรรพเด็ดเดียวภายในใจิตใจของเราอยู่ทุกวันทุกคืนไม่ให้ใจเรามั่นคงอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าคําว่าพุทโธนั่นแหละพุทโธพุทธะหมายถึงใจิตใจดวงรู้อยู่ เมื่อจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจได้แล้วจะมองเห็นว่าคุณพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าที่ท่านจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจา้าท่านก็ภาวานารวมเอาจิตใจดวงจิตดวงใจของท่านให้สงบตั้งมัน่นจึงจะเห็นแจ้งในธรรมปฏิบัติ เมื่อพระองค์สอนสาวกสาวิกาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้นสอนให้พุทธบริษัทในสมัยนั้นภาวนาธรรมจิตทำใจให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นดวงเดียวแล้วก็จะมองเห็นว่าโลกที่เรามาอยู่อาศัยนี้หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ มีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอผู้ใดมาโลธรรมอันเป็นปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเคลื่อนจากดวงจิตใจผู้รู้อยู่แล้วไม่เที่ยงทางนั้นเป็นทุกทางนั้นไม่ใช่ตัวตนของเราขึ้นเชื่อว่าสังขารทั้งหลายมีรูปสังขารน,นามสังขาร สัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายที่มีขึ้นมาในโลกนี้แล้วมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทางนั้นเจตใจเราท่านทั้งหลายอย่าไปยึดมั่นถือมั่นจงภาวนานี่แหละให้ได้ทุกคืนทุกคืนอย่างน้อยก็คือว่าก่อนที่จะหลับจะนอนนั่นแหละให้เราได้นั่งสมาธิภาวนาทุกทุกคืน นั่งภาวนาคืนใดก็ให้จิตใจเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอนก่อนจะหลับจะนอนก็กราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ทำจิตใจของเราให้มีความเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอนอันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติของอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ถือว่าเป็นข้อวัดอันสำคัญในคืนหนึ่งๆก่อนที่จะผ่านพ้นไปให้เราได้หว้พระได้สวดมนต์ภาวนาได้ทำจิตใจให้มีความเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอนเมื่อเราหลับนอนไปแล้วตื่นขึ้นมาเมื่อใดเวลาใดจะฝันร้ายก็อย่าไปเชื่อจะฝันดีก็อย่าไปหลง อันความฝันนั้นมันก็เป็นเพียงภาพนิมิตอันหนึ่งเท่านั้นฝันลายก็ไม่มีอะไรลายฝันได้ก็ไม่มีอะไรได้เนกถึงคุณพระพุทธเจ้าเนกถึงคุณพระธรรมเนกถึงคุณพระอริยสงฆ์เมื่อเราลลึกถึงคนพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายอยู่ความฝันลายความลหลงไหลในอารมณ์ก็จะหายไป ใจิตใจของเราก็จะเข้าสู่สมาธิภาวนาพุโทโธเป็นที่พึ่งพุโทโธนี่นั่งเราก็นึกได้นอนโยยังไม่หลับก็นึกได้จะเล่โยเสมอเสมอให้ใจิตใจของเรามีความสงบระงับเยือเกเย็นสบายเมื่อใจสบายแล้วร่างกายสังขารก็พลอยสบายไปด้วย อะไรอะไรทุกอย่างถ้าจิตใจเราสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาคือเป็นบุญเป็นกุศลแล้วอะไรก็เป็นบุญกุศลทางนั้นด้วยเหตุนี้ให้ชาวเราพุทธบริษัทท้งหลายในทางพุทธศาสนายองพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูบชาภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืน ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาลชนีย่าถาวาริวาหาปูลาปลาิปูเลนติสากขังเอวเมวะอิตโตทินัง <c oughs> <c oughs> เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิตสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันละโสยะธามานิชโชติระสโสยะธาสัพพิตโยวิวัตจันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภว,วัตวันตรายโยสุภีธีคายุโกภะอะภิวาธนาสีริสนิจังมุทธาปัจยิโน